เคยได้ยินไหม Killing Field ทุ่งสังหารที่เก็บโครงกระดูกนับล้านคน ภาพถ่ายของผู้เสียชีวิตที่เรียงรายเป็นแถว เป็นประจักษ์พยานของโศกนาฏกรรมที่น่าสะพรึงกลัว ย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กัมพูชาอยู่ภายใต้การปกครองของเขมรแรง นำโดยพอล พอต ผู้นำคอมมิวนิสต์สุดโต่ง ที่มุ่งสร้างสังคมอุดมคติแบบเกษตรกรรมล้วน ไร้ชนชั้น ไร้การศึกษา และไร้ศาสนา ประชาชนถูกอพยพออกจากเมืองสู่ชนบท ต้องทำงานหนักในไร่นา สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ปัญญาชน ข้าราชการ นักบวช ถูกฆ่าทันที แม้แค่สวมแว่นตาก็ถูกมองว่าเป็นภัย ครอบครัวถูกแยกจากกัน เด็กๆ ถูกล้างสมองให้จงรักภักดีต่อองค์การของเขมรแรง เพียง สี่ ปี กว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านชีวิต หรือ หนึ่ง ใน สี่ ของประชากรกัมพูชา ต้องสังเวยต่ออุดมการณ์สุดโต่งนี้ วันนี้ทุ่งสังหารได้กลายเป็นอนุสรณ์สถานเตือนใจมนุษยชาติ ว่าอุดมการณ์ที่ไร้มนุษยธรรม ไม่เคยนำพาใครสู่สังคมในฝัน มีแต่จะนำไปสู่หายนะอันไม่มีวันลืม